ตอนมีเงินเยอะๆนี่ ไม่เคยสนใจว่าบาปมีบุญมี ความทุกข์นี้มันดีนะถ้าคนรู้จัก ควรจะขอบคุณมันที่มันทุกข์มันยากนะมันสอนเราให้รู้จักศีลจากธรรม วิสังหราหรังเอเกเอกเจนันจะโอสทัง ยาพิษอันร้ายแรงสำหรับคนหนึ่ง แต่มันจะกลายเป็นยาอันวิเศษสำหรับรักษาโรคอีกคนหนึ่ง ความทุกข์นี่เหมือนยาพิษอันร้ายแรงสำหรับคนโง่ แต่มันอาจจะเป็นธรรมโอสถสำหรับคนฉลาดอาศัยความทุกข์นั้น มาเป็นบทเรียนแล้วปฏิบัติธรรม ก็จะได้พบสัจธรรมอันประเสริฐ พระอริยเจ้าพระอรหันต์เมื่อท่านจะตาย มีจำนวนไม่น้อยท่านจะ